สามพลอยสามเอกลักษณ์ที่ยากจะหาพลอยมาเลียนแบบได้พลอยแท้จากธรรมชาติแต่ละชนิดก็จะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันครับ แต่พลอยสามชนิดนี้เป็นพลอยที่มีเอกลักษณ์มากจนผมคิดว่าไม่มีเม็ดไหนเหมือนกันเลย และยากมากที่จะหาพลอยเม็ดคล้ายๆเดิมมาทดแทนครับ เริ่มที่พลอยชนิดแรก sapphire สีน้ำเงินอมเขียว ด้วยความที่พลอยมีสีผสมระหว่างสีเขียวและสีน้ำเงิน ซึ่งในธรรมชาติการที่จะเจอ sapphire สีน้ำเงินอมเขียวที่มีสัดส่วนพอๆกัน และออกมาเป็นสีที่เหมือนกันจะค่อนข้างยากมากๆครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วสีจะใกล้กัน แต่สัดส่วนมีความแตกต่างกันเล็กน้อย ก็ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันแล้วครับพลอย teal sapphire จึงเป็นพลอยที่ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในพลอยที่มีเอกลักษณ์มากที่สุด แล้วก็เป็นพลอยที่สวยให้ความเท่แล้วก็ modern ไม่เหมือนใครครับ ชนิดถัดมาพลอยพัดพระราชา ความ unique ของพลอยพัดพระราชาจะคล้ายกับ teal sapphire ครับ เพราะพัดพระราชาก็ถือว่าเป็นพลอยที่มีสีผสมเหมือนกัน ก็คือมีสีผสมระหว่างสีส้มกับสีชมพู ทั้งเฉดสี ความเข้มความอ่อน รวมถึงสัดส่วนระหว่างสีส้มกับสีชมพู ในแต่ละเม็ดที่เจอในธรรมชาติก็ค่อนข้างมีความแตกต่างกันมาก และยิ่งในธรรมชาติพลอยเฉดสีส้มอมชมพูหรือว่าชมพูอมส้มที่สัดส่วนดีนั้นก็ค่อนข้างหายากมากครับ พัดพระราชาจึงเป็นพลอยชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์มาก แล้วก็ถือว่าเป็นพลอยที่แทบจะหาเม็ดซ้ำเม็ดเดิมไม่ได้เลย ก็ถือว่าเป็นพลอยที่ถ้าชอบเม็ดไหนแล้ว ก็ควรคว้าเอาไว้ครับ และพัดพระราชาก็ถือว่าเป็นพลอยที่ได้รับความนิยมในตลาดนั่นก็เพราะว่าพัดพระราชาให้ความรู้สึกละมุนอบอุ่นโรแมนติกถือเป็นพลอยที่สวยแล้วก็สง่างามมากๆครับ ถัดมาชนิดสุดท้ายพลอยตลกหรือว่าพลอย bicolor sapphire พลอยชนิดนี้เป็นพลอยในตระกูล sapphire ครับพลอยชนิดนี้สิ่งที่โดดเด่นเลยก็คือ จะเป็นพลอยที่มีหลากหลายสีอยู่ในเม็ดเดียวครับแต่จะไม่ได้เหมือนกับพลอยสองชนิดแรกที่สีผสมกันจนเป็นสีใหม่ขึ้นมา แต่จะเป็นพลอยที่เราเห็นสีแบ่งโซนกันในพลอยอย่างชัดเจน ซึ่งสีที่แบ่งอย่างชัดเจนนั้นในเนื้อพลอยเราก็จะเรียกว่า color zoning ครับและด้วยความที่ color zoning นี้เกิดจากในธรรมชาติทำให้รูปแบบการวางสีในแต่ละเม็ดก็จะไม่เหมือนกัน และนั่นคือเสน่ห์ของพลอยชนิดนี้ครับยกตัวอย่างนะครับอย่างพลอยเม็ดนี้พลอยเม็ดนี้ถือว่ามี color zoning ที่ชัดเจน คือพลอยเป็นสีเขียวตรงกลางแล้วก็มีสีเหลืองล้อมรอบ ซึ่งการที่จะได้ color zoning ที่เป็นแบบนี้ในเม็ดอื่น ผมบอกเลยว่ายากมากจนถึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถึงแม้เราอาจจะเจอเม็ดที่คล้ายกัน แต่โทนความเข้มความอ่อน รูปแบบการวางสีในพลอยก็จะไม่มีทางเหมือนกันครับพลอย bicolor หรือ particolor sapphire จึงเป็นพลอยที่เท่แล้วก็มีเสน่ห์ไม่ซ้ำใครครับถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความไม่เหมือนใครพลอยสามชนิดนี้ถือเป็นทางเลือกที่ดีมากๆครับและพลอยที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดก็เป็นพลอยที่มีเอกลักษณ์สามชนิดข้างต้นที่ผมได้คัดมาแล้วแล้วก็เอาไปเจียในเป็นพลอยประกายพิเศษทั้งหมดด้วยความมีเอกลักษณ์ของพลอยจากธรรมชาติและประกายพิเศษก็สามารถช่วยเสริมให้คุณโดดเด่นมากขึ้นครับถ้าคุณสนใจพลอยเม็ดไหนสามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักเข้ามาสอบถามได้ครับ